สวัสดีค่ะทุกคน เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมช่วงนี้ใครๆก็หันมาดื่มมัทฉะกันเต็มไปหมด นอกจากรสชาติที่ดีแล้ว เขายังบอกว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพสุดๆเลยค่ะ แต่คุณแน่ใจแล้วเหรอว่าที่ดื่มๆกันอยู่เนี่ยได้ประโยชน์จริงๆ มัทฉะเป็นมากกว่าแค่เครื่องดื่มค่ะ รู้ไหมคะว่ามัทฉะไม่ได้เป็นแค่ชาธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นสุดยอดเครื่องดื่มที่อัดแน่นไปด้วยประโยชน์ อย่างแรกเลยมัทฉะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีชื่อว่าคาเทชิน ซึ่งมีรายงานวิจัยออกมาว่าช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังอย่างเช่นโรคมะเร็ง และโรคหัวใจได้ค่ะ และที่น่าทึ่งอีกอย่างคือมัทฉะมีสารตัวนี้มากกว่าชาเขียวทั่วไปถึง 137 เท่า ไม่หมดแค่นั้นค่ะ ประโยชน์ที่ 2 คือช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย และเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดีให้กับร่างกาย ทำให้สุขภาพหัวใจแข็งแรงขึ้น และข้อที่ 3 สำหรับใครที่อยากดูแลรูปร่าง มัทฉะคือตัวช่วยชั้นดีเลยค่ะ เพราะมัทฉะมีสาร EGCG สารตัวนี้นอกจากจะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งแล้ว ยังมีส่วนช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกาย สารตัวนี้มีส่วนช่วยลดกระบวนการแตกตัวของไขมัน ทำให้ไขมันดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ยากขึ้น และยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันด้วยค่ะ ลองคิดดูสิคะว่าแค่ดื่มก็ช่วยได้มากขนาดนี้ แล้วทำไมเราไม่ลองดื่มกันล่ะ คนทั่วไปยังมีความเชื่อเรื่องการดื่มมัทฉะที่ผิดๆอยู่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังวิธีการดื่มมัทฉะที่ถูกต้องกันนะคะ หลายคนเชื่อว่าการดื่มเพียวมัทฉะคือวิธีที่ดีที่สุด แต่จากงานวิจัยล่าสุดกลับพบว่ามีวิธีที่ทำให้ร่างกายของเราได้รับประโยชน์จากมัทฉะได้มากกว่านั้นอีกค่ะ เคล็ดลับสำคัญอยู่ที่อุณหภูมิ และส่วนผสมที่เราเติมเข้าไป 1. ชงด้วยน้ำไม่ร้อนจัดนะคะ สาร EGCG ในมัทฉะนั้นจะเปลี่ยนรูปแล้วก็สูญเสียประโยชน์ได้ง่ายเมื่อโดนความร้อนสูง อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดคือต้องไม่เกิน 85 องศาเซลเซียสค่ะ และ 2. เติมสิ่งเหล่านี้ลงไปเพื่อเพิ่มพลังของ EGCG มีงานวิจัยชี้ว่าการเติมวิตามินซี เช่น น้ำมะนาว หรือว่าน้ำผลไม้ที่มีวิตามินซีลงไป หรือเติมนมลงไป จะช่วยให้ร่างกายของเราสามารถดูดซึมสาร EGCG ได้ดีขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด การดื่มมัทฉะผสมนม หรือว่าน้ำมะนาวนั้นไม่ได้แย่ แต่กลับยิ่งช่วยส่งเสริมประโยชน์ให้กับการดื่มมัทฉะได้สูงสุด แต่ต้องระวังนะคะ ใส่น้ำแข็งให้มัทฉะเย็นตัวลงก่อน แล้วค่อยเติมน้ำผลไม้หรือว่าน้ำมะนาวลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้วิตามินซีสลายไปกับความร้อนจนหมด เคล็ดลับสุดท้าย ดื่มตอนท้องว่างเพื่อการดูดซึมที่ดีที่สุดค่ะ ฟังข้อดีมาแล้ว เรามาฟังข้อเสียกันบ้างนะคะ แล้วมีใครบ้างที่ควรระวังในการดื่มมัทฉะ แม้ว่ามัทฉะจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีข้อเสียที่ควรระวังค่ะ สำหรับบางคนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีภาวะขาดธาตุเหล็ก หรือว่าเป็นโรคโลหิตจางค่ะ เพราะว่าสารในมัทฉะอาจจะไปขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กได้ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้ควรดื่มแต่พอดีนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มพร้อมกับอาหารประเภทเนื้อแดง หรือวิตามินเสริมธาตุเหล็กนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากนี้ไปคุณก็รู้วิธีชงมัทฉะ และก็รู้วิธีดื่มมัทฉะที่ถูกต้องแล้ว เพื่อรับประโยชน์สูงสุด อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้ ขอตัวไปจิบมัทฉะก่อนนะคะ